สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ออกมาเที่ยวตามคลองนะครับผมห่างบ้านสักประมาณ10 โลนะฮะ มาดูมิ้มครับผม ผึ้งช่วงนี้ทิ้งห่างนะครับคลิปผึ้งเลยไม่ค่อยมีนะฮะ ก็มีแต่คลิป <laughs> บางทีไร้สาระบ้างมีสาระบ้างนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับดีกว่าช่องเงียบนะฮะ ตอนนี้ผมดูมิ้ม ผมไม่ได้เฝ้าตัวนะครับผม ก็คือว่าเราไม่เฝ้าดูแล้วนะฮะ ถ้ามันมีตัวนะครับผม เราต้องหาดูตามพุ่มนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยใต้ๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็เกาะนะฮะมิ้มนะครับ อยู่ไม่ไกลครับผมประมาณ100 เมตร200 เมตรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือไม่อาจจะอยู่ใกล้ๆนะครับผม เพราะไม่มีป่าอะไรเลยนะครับนอกจากจะเกาะข้างๆคลองอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไปนั่งดูตัวเราจะมองไม่เห็นนะครับเพราะมิ้มมันตัวเล็กนะครับผม คือเราต้องมุ่นดู ตามต้นไม้ยราบนะฮะ หรือต้น เขาเรียกต้นอะไรอะต้นใบ สาบเสือนะครับต้นสาบเสือเล็กๆนะครับ อย่างนี้ต้องก้มดูนะฮะบางทีดำๆนะครับผม ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับจ้าบแล้วนะครับผม นี่ฮะโอ้โหเบ้อเร่อเลยครับผม เกาะอย่างนี้นะฮะ เกาะข้างคลองครับผม นี่นะครับเกาะเงียบเลยนะฮะ แต่ก็ออกมาครับผมนั่นนะครับตัวเข้าออกนะ อยู่ห่างจากที่ผมเดินเมื่อกี้ประมาณสัก10 วาครับผม10 วาก็ประมาณ20 เมตรนะฮะไปครับเดี๋ยวดูกันฮะ หน้าตาก็หยีสักหน่อยนึงถ้าเกิดเราไม่มีหน้ากากนะฮะคือหยีหนังตาสักหน่อยนึงนะครับเผื่อมันบินสวนมา เรามองไม่เห็นนะครับตัวมันเล็กนะครับ การดูคลิปในแต่ละคลิปนะครับที่น้องๆส่งมาให้ผมก็จะดูนะฮะแล้วก็สังเกต หนึ่งร่องรอยอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ตอบได้เลยว่า ทำแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะมันไม่ใช่ ถ้าเกิดคนเขาดูเนี่ย น้องๆเนี่ยอยากตีจัดเลยอะไรเงี้ย ไปทำตามแบบนั้นจบเลยครับผม เรามาดูกันใกล้ๆชัดๆนะครับผม คือเกาะกับ ต้นไม้ยะลับแห้งนะครับผมจนหักแล้วนะฮะ มีน้ำหน่อยนึงนะครับ เนี่ยครับผมหัวน้ำพอได้กินนะ อันนี้น้องๆหนูๆที่ก็ถามมาเรื่องมิ้มนะครับวันนี้คลิปนี้ก็บอกไปนะว่าทำ พบยังไงยังไงนะฮะ แล้วก็การดูคลิปผึ้งในแต่ละช่องหรือว่าช่องของประเทศนอกเนี่ยนะ เราต้อง คือยังไงใช้วิจารณญาณในการดูเลยนะครับ ว่ามันจริงหรือไม่ร่องรอยมีก่อนหรือไม่นะครับก่อนที่เขาจะถอดเสื้อหรือว่า เข้าไปเอาแบบแปลกๆแหวกแนวนะฮะ มันไม่คุ้มถ้าเราไปทำตามนะครับผมอันนี้ผมเตือนไว้เฉยๆนะครับผมก็คือเป็นห่วงนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมนะฮะ อันนี้เขย่าครับผมสวัสดีครับ เขย่าก็จะขาด <laughs> นะครับเดี๋ยวขอปัดโอเคครับผม เดี๋ยวไปหามิ้มกันด้วยดูผึ้งไปด้วยนะฮะ พอขี่มาอีกหน่อยก็เจอตัวกินดอกไอ้หงอนไก่นะครับผม เยอะนะฮะ แต่สำคัญไม่ค่อยมีน้ำเนี่ยนะครับ มิ้มนะครับ เมื่อกี้ก็มีหน่อยนึง สักคำกว่าๆแก้อยากได้นะครับผม <laughs> เดี๋ยวจะลองเดินดูนะฮะ เผื่อมันมีน้ำอีกนะฮะ เผื่อจะเจอครับผม ก็มีป่าอยู่ข้างคลองบ้าง ข้างหลังผมบ้างนะครับผม แต่ต้องตาดีๆ ค่อยๆซุก มองไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะรังมันเล็กนะฮะ ไม่เหมือนผึ้งนะครับผม จากหงอนไก่เมื่อกี้ที่ผมดูตัวนะครับผม ก็ขี่ค่อยๆดูมาด้วยนะครับผม แล้วก็จอด มุดเข้าไปด้วยนะฮะ แล้วก็เหลือบไปเห็นเลยครับผม มิ้มนะฮะ อยู่ไม่ไกลจากที่ผมดูเมื่อกี้นะครับผม ประมาณ150เมตร โน่นครับผม รังใหญ่นะครับ กระเหว่าเยอะนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปลุ้นนะครับ ผมไม่รู้จะข้ามได้ไหม มันเป็นคลองอยู่ด้วยนะฮะ ไปดูกันครับผม โอ้โห รู้สึกว่าจะสูงสักหน่อยด้วยนะครับ รังใหญ่แต่สูงครับผม นู่นนะอยู่บนยอดเลยนะครับ ไม่ถึงยอดนะ กลางต้นแต่สูงอะ เอายากซะแล้วครับ เป็นหนามด้วยนะครับข้างในนู่นนะฮะ ไว้ก็ผมไม่เอาดีกว่านะ แต่ผมว่าหัวน้ำใหญ่นะครับ มันยังเสียดายอยู่นะฮะ <laughs> โอเคก็ผมไม่เอาเนาะ ปล่อยไว้ครับผม จากจุดที่ผมไม่เอารังใหญ่เมื่อกี้นะครับ ก็เดินดูมาอีก หน่อยนึงนะครับผม ก็มาเจออีกตัวอีกรังนึงนะฮะไม่ใช่อีกตัวนะฮะ ก็มาเจออีกรังครับผม ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า นู่นครับผมมิ้มอยู่ข้างในนู่นนะฮะ ไปครับเดี๋ยวลองดูนะไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็อย่างเคยครับพี่น้องครับ หัวน้ำใส่จะฝ่อนะฮะ แต่มีรังครับผมขาวนะครับ ผมเป่าใส่แล้วนะฮะควันนะครับไม่งั้นผมจะมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ มีรังครับผมเดี๋ยวขอนะฮะ ไปครับขอตัดนะฮะ ตัดมาแล้วฮะ ถ้าเป็นผึ้งก็ประมาณ27 28 วันนะฮะถ้าถอดขนาดนี้นะครับผม25 วันเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับจะถอดแบบนี้นะฮะมันจะไล่ถอดจนหมดนะฮะถ้าเป็นผึ้งนะครับ เหมือนกันครับมิ้มก็เหมือนกันนะครับผม หัวน้ำช่วงนี้อากาศ ไม่ work ก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับเหลือน้อยนึงนะฮะ ดูดหมดครับผม ฝ่อไปเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวขอไปปิ้งต้องขอแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมนะครับผม เกาะกับพุ่มคอยต่ำๆนะฮะ ต้องดูดีๆครับผมมิ้มนะครับ สวัสดีครับผม